คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ คลิปนี้มีแนวทางเลขเด็ดของแอดวิษณุ แอด sriariya และเลขหลุดวงใน แต่ก่อนจะไปดูแนวทางแม่นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับเลขหลุดวงใน งวดที่แล้ว 1 มีนาคม ก็เป็นที่น่าเสียดาย หลุดไปนะคะสำหรับผลงานทั้ง 9 งวดของเขาก็เข้า 5 งวดนะ มาลุ้นกันต่องวด 16 มีนาคม เลขหลุดวงใน ให้ 3 ตัวเม็ดเดียว 109 2 ตัวมี 09 10 กับ 91 ซึ่งเลข 09 กับ 91 ก็ตรงกับแอดเบดพารวย และฝันเป็นจริง สำหรับ 90 91 กับ 10 ก็ตรงกับหนุ่มสุพรรณเลยค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขหลุดวงในจะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ มาต่อกันกับแนวทางของแอด sriariya เป็นข้อมูลใหม่และเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง งวดที่แล้วแอดมินก็ได้แคปแนวทางเอาไว้ดูอยู่นะ ซึ่งเขาให้เน้นบน 30 และให้เลข 3 ตัว 630 ปรากฏว่า 30 ก็เข้าบนฟ้าจริงๆ และ 630 ก็เข้า 3 ตัวกลับด้วยค่ะ มาดูกันต่องวด 16 มีนาคม แอด sriariya รัฐบาลไทยให้ 2 ตัว 82 กับ 83 เน้น 82 กับ 83 ให้กัน 81 18 3 ตัวมี 582 583 528 538 782 783 728 738 982 983 928 และ 938 เลข 8118 ก็ตรงกับแอดคำแก้ว สำหรับ 82 ก็ตรงกับยออินเตอร์ ตัวเน้นของยออินเตอร์เลยนะ มาดูกันว่าเลขของแอด sriariya งวดนี้จะเข้าทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัวอีกไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ มาปิดท้ายกันกับแนวทางของแอดวิษณุทายาทรัฐบาล งวดที่แล้ว 1 มีนาคม ก็กลับมาทำผลงานแล้วค่ะ 03 เข้าบนฟ้าเป๊ะๆสำหรับผลงานทั้ง 9 งวดของเขา เลขวิ่ง เลขเด่น เข้า 8 งวด เลข 2 ตัว เข้า 6 งวดเลยนะ มาลุ้นกันต่องวดนี้ 16 มีนาคม แอดวิษณุทายาทรัฐบาล ให้เด่น 0 กับ 9 ฟันเด่นเน้น 9 3 ตัวเม็ดเดียว 092 2 ตัวให้เน้น 90 92 กับ 02 2 ตัวรองมี 91 กับ 90 ถ้าลองเทียบเด่นกับ 5 สำนักดัง ฝันเป็นจริง เลขหลุดวงใน หนุ่มสุพรรณ ยออินเตอร์ และแอดเบดพารวย จะเห็นว่า 50 ตรงกับยออินเตอร์ 02 ตรงกับหนุ่มสุพรรณ 92 ตรงกับฝันเป็นจริง ยออินเตอร์ และหนุ่มสุพรรณ 91 ตรงกับฝันเป็นจริง เลขหลุดวงใน หนุ่มสุพรรณ และแอดเบดพารวย และ 90 ก็ตรงกับฝันเป็นจริง เลขหลุดวงใน หนุ่มสุพรรณ ยออินเตอร์ และแอดเบดพารวย ตรงกับทั้ง 5 สำนักเลยนะ จะเห็นว่าตรงกันมากที่สุด 6 สำนักก็คือเลข 90 รองลงมา 5 สำนักก็คือเลข 91 เลขเด่นของตอนนี้ก็คือ 90 กับ 91 นะคะ จะมาไหมก็รอลุ้นกันค่ะ มาดูกันว่าเลขของแอดวิษณุจะเข้าอีกในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นสำหรับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านแล้วนะคะ และขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงปังปัง รวยรวยรวย สอบผ่านไปด้วยกันในงวดนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ